สร้างจิตใจให้เอิบอิ่มขึ้นมา ความสุขชนิดนี้มันจะเกิดขึ้น ก็ต่อเมื่อเราตั้งใจทำเท่านั้น สมาธิจะไม่เกิดขึ้นสำหรับผู้ที่ ไม่จริงจังไม่ตั้งใจ สมาธิอันคนเร็วๆย่อมเสพไม่ได้เลย เลาะๆแหละๆจะไม่มีทางเข้าถึงสมาธิได้แต่สมาธินี้จะเข้าถึงได้ ก็ต่อเมื่อ บุคคลนั้นมีความอดทนเท่านั้น พยายามภาคเพียรรู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก การกระทำอย่างนี้แหละที่พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้ มิฉะนั้นให้พวกเราตั้งใจ ในการฝึก แต่การฝึกแบบนี้ไม่ใช่ว่านั่งอย่างเดียว เราสามารถเอาไปต่อยอดในการใช้ชีวิตของเราได้ เวลาที่เราไม่ได้นั่งเราก็กำหนดรู้ลม หรือกำหนดรู้กายรู้กายเดิน รู้กายนั่งรู้กายยืนรู้กายนอน มีสติกลับมาที่ฐานของกายอยู่ตลอดเวลา
ที่เรารู้ลมลองสร้างความพอใจ
ถ้าเรากลับมาได้จนกระทั่งมันอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกแล้ว มันจะทำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธินะ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ สมาธิคือตั้งมั่น เราจะทำอะไรก็ตามถ้าเราไม่มีสมาธิในการกระทำสิ่งนั้นๆมันก็จะไม่เกิดผลสำเร็จ มันก็จะไม่เกิดผลสำเร็จ มิฉะนั้นเราจะมาฝึกเพื่อจะให้เข้าใจในสภาพ หรือในสภาวะหรือใน สติ จะมาเรียนรู้ว่าสติคืออะไร ถ้าเรารู้ลมหายใจ รู้สึกที่ลมเข้า เข้ามา แล้วก็ปล่อยออก เนี่ยเราจะรู้เลยว่าตอนนี้มีสติอยู่ ลืมตาทำก็ได้หลับตาทำก็ได้เดินทำก็ได้นอนทำก็ได้นั่งทำก็ได้ ทำงานยังทำได้เลย ทำงานเราก็รู้กายเคลื่อนไหวมือจับก็รู้ ก้มเงยเราก็รู้อย่างเงี้ยนะ นะพยายามฝึก เพราะเราจะมาเรียนรู้ว่าสติคืออะไรตอนนี้ แล้วเราจะได้นำไปต่อยอดในการใช้ชีวิตในการเล่าเรียนในการทำงานของพวกเราทั้งหลาย มันจะมีประโยชน์มหาศาลเลย สตินี่เป็นธรรมที่ขาดไม่ได้เลยนะ ถ้าใครขาดสติในเวลาที่ใช้ชีวิต มันก็จะเกิดความทุกข์ ทำอะไรถ้าขาดสติก็จะประมาท เนี่ยก็เป็นขั้นพื้นฐาน ในการฝึก ก่อนนอนเราก็สามารถฝึกได้ ในรูปแบบในการนั่ง วันละห้านาทีสิบนาที พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญแม้เพียงลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย รู้ลมเข้ากับลมออก ท่านก็สรรเสริญแล้ว มีสติรู้ลมเพียงแค่ลัดนิ้วมือเดียวเนี่ย ก็มีอานิสงส์ เป็นบุญนะเนี่ย มีสติรู้ลมเข้าลมออก ถ้าใครทำจนเกิดสมาธิ เกิดความตั้งมั่นขึ้นได้ จะเกิดผลอยู่สี่ประการ หนึ่ง ผลที่เรารู้ลมจะทำให้เรา เป็นผู้ที่ มีความสุขในปัจจุบันทันตาเห็นนี่แหละ มีความสุข ดูง่ายๆถ้าใครดูลมหายใจเป็นประจำมีสติอยู่ที่กายเป็นประจำผิวพรรณจะผ่องใส หน้าตาจะไม่ตึงไม่เครียด เพราะว่ามัน มีสติอยู่กับปัจจุบันอยู่ตลอดคนที่ตึงเครียดถึงแม้ว่าจะทาแป้งเท่าไหร่ก็ตาม มันจะมีออร่าที่เศร้าหมองมันจะไม่มีออร่าที่ผ่องใส มันจะมีความเศร้าหมอง แต่ถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยมันจะเป็นการไล่อารมณ์ไล่อกุศล ลองดูก็ได้เวลาที่เราคิดไปเรื่องอดีตกังวลถึงเรื่องกิเลสตัณหาต่างๆกังวลถึงเรื่องรักเรื่องชัง มันคิดพอเรามีสติรู้ลมปั๊บความคิดเหล่านั้นจะดับสังเกตดูไหม ลองคิดไปลองดู คิดไปหาโรงเรียนก็ได้ ลองคิดไปคิดไป คิดไปกลับบ้านก็ได้ คิดไปคิดไปคิดไปเรื่อยๆเอาปล่อยให้คิด พอคิดแล้วก็กลับขึ้นมาลม ความคิดนั้นหายไปเลย เห็นผลทันตาเลย เห็นไหมอกุศลธรรม ระงับลงไป การฝึกอานาปานสติมีสติรู้ลมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะสามารถไล่ความคิดที่มันไม่ดีด้วย ท่านเปรียบเสมือน ฝนใหญ่มิใช่การตกลงมาย่อมยังฝุ่นธุลีละอองนั้นให้อันตรธานไป ฝนใหญ่ ที่ตกไม่ใช่ฤดูกาล ฝุ่นอ่าฝุ่น ฝุ่นนั้นเปรียบเสมือนฝุ่นธุลีละอองที่มันเกิดขึ้น ในหน้าร้อนตามอากาศมันจะมีฝุ่นธุลีเต็ม พอฝนใหญ่ไม่ใช่การตกลงมาย่อมยังฝุ่นธุลีละอองนั้นให้อันตรธานไป เห็นไหม เหมือนกันอานาปานสติบุคคลเจริญดีแล้วเนี่ยย่อมยังอกุศลธรรมความคิด ทางกามพยาบาทเบียดเบียนคิดลักคิดชังถ้าเรารู้ลงปั๊บความคิดเหล่านั้นจะหายไปเลยขณะ ลองดู ท่านจงลองดูเถิด เนี่ยกำหนดอย่างเงี้ยกลับมาอยู่ปัจจุบันปุ๊บทันทีเลยคิดรักคิดชังไม่มีในขณะที่รู้ลมเพราะจิตมันจะระลึกรู้ได้ทีละอย่าง ในขณะที่เราคิดไปเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันดับหมดเลยความคิดที่เป็นอดีต ความคิดที่เป็นอนาคตดับลง เหลือแต่ปัจจุบันขณะพระพุทธเจ้าท่านเลยสอนให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้ ไม่ว่าลืมตาหรือหลับตา ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันขณะได้เราจะไม่ทุกข์นะ สำหรับคนทุกข์เพราะจิตอาลัยถึงอดีต วิตกกังวลถึงอนาคต น้อยนักที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ เนี่ยการรู้ลมหายใจของพวกเราทั้งหลายเนี่ยมันจะทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ ในขณะใดที่เรารู้ลม เป็นอยู่ปัจจุบันน่าทำทันทีเลย ความคิดต่างๆมันจะดับลงมันจะเหลือแค่ สภาพรู้ที่อยู่กับลม ที่อยู่ต่อหน้านี้ พอรู้ได้อย่างนี้มันก็จะเห็นว่า ตอนนี้ทางกาย เกิดเวทนาปวดขาก็จะเห็น นะเห็นเวทนาด้วย นี่การฝึกอย่างเงี้ย มันจะช่วยเราตั้งสติในเวลาที่คับขัน ในเวลาที่เราเกิดความเศร้าหมองใจ ในเวลาที่เราขุ่นเคืองใครในเวลาที่เรากำหนัดเกิดความรักใคร่กัน เราตั้งสติอยู่ที่ลมปั๊บความคิดเหล่านั้นมันจะหายไปเลยพระพุทธเจ้าท่านว่า อกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วย่อมอันตรธานไปสงบระงับลงไปสิ่งที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิด ยังไม่เกิดนะถ้าเรารู้ต่อเนื่องไป ความคิดที่ไม่ดี ที่เป็นฝักใฝ่แห่งความรักความกำหนัดหรือความขุ่นคิดขุ่นแค้นไม่เกิดในขณะที่เรารู้ลมเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างเงี้ย อาจารย์ท่านก็เลยจัดโครงการเพื่ออยากให้นักศึกษา มาเรียนรู้ว่าสติ ในแนวพระพุทธศาสนาคือสติ ในลักษณะอย่างไร ส่วนมากคนก็จะเข้าใจว่าเรามีสติอยู่แต่แท้จริงไม่มี เป็นสติตามสัญชาตญาณสติพอไม่ตกข้างทาง แต่ที่นี้มันจะเป็นสัมมาสติสติที่กลับมารู้กายรู้ใจเห็นความรู้สึก เห็นสุขเห็นทุกข์เห็นคิดดีคิดไม่ดีเราก็เห็น เพียงแค่เห็นนะไม่ได้เข้าไปเป็น แต่ส่วนมากคนถ้ามันไม่เห็นไม่รู้ทันมันเข้าไปเป็น มันคิดดีก็ดี ยิ้ม ฉันคิดไม่ดีก็หน้าเศร้ามองตึงเครียดไปอย่างเงี้ย แต่ไม่ฉะนั้นเราจะฝึกอย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะเราจะฝึกอย่างเงี้ย ให้มันผ่อนคลาย เอาค่อยๆลืมตาขึ้น อ่าอันนี้ ผ่านไปในเรื่องของการนั่ง อ่าอย่าเย่สิ <laughs> อย่าเพิ่งเย่สิ โอ้ยเป็นตาตึงเกียดกันเนาะเย่มันว่า แล้วในเนี้ย เราจะมาฝึกสติเคลื่อนไหวเลยเนี่ย สติเคลื่อนไหวนี่เราจะใช้ ในชีวิตประจำวันของเราได้ เนี่ยลองลองลองดูนะ แล้วเราจะใช้ เวลาที่เรากระทำการงานต่างๆได้ สติเคลื่อนไหว มีสติอยู่ที่กาย มองมานี่อย่าไปมองที่อื่น เจ้ามองหาแต่ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไป เนี่ยมีสติอยู่ที่กายเนี่ย เดี๋ยวจะบอกนะวิธี วิธีสังเกตว่าเรามีสติไหมหรือสภาพหรือสภาวะสติมันมันเป็นในลักษณะไงจะบอกนะ เนี่ย วางมืออย่างเงี้ยสองข้างนะ สองข้าง ทำตามทำตาม สติแบบนี้มันจะเอาไปใช้ในชีวิตเราได้ แต่เราจะเลื่อน เวลาเราออกจากนี่เราจะไปรู้สึกอยู่ที่ขารู้สึกอยู่ที่กายแต่เราจะฝึกอย่างนี้เพื่อให้รู้ว่า สติคืออะไรก่อน เนี่ยทำตามนะ วางอย่างนี้ก่อน วางอย่างนี้ อ่าอย่างยกฝ่ามือขึ้นให้รู้สึกรู้สึกตัวรู้สึกตัว ยกขึ้น รู้สึกนะไม่ข้างเดียวก่อน ข้างเดียวก่อน รู้สึกทำอย่างนี้สองข้างเลยอันนี้มันมันถือไม้ข้างหนึ่ง นะ อ้าว อ้าวมือขวาก่อนเนาะ รู้แล้วให้เรารู้สึกก่อนว่ามือเราวางอยู่ในลักษณะไหนรู้ไหม รู้ไหมตอนนี้มืออยู่อย่างไรรู้เนาะ เอารู้ก็ กำหนดนะรู้สึกนะ รู้สึกมือ อ่ารู้สึกมืออย่างเงี้ยมือขึ้นมาอย่างเงี้ยรู้ ยกขึ้น รู้รู้สึกรู้สึกรู้สึก เข้ามาหาท้อง อีกข้างเหมือนกัน อีกข้างเหมือนกัน เนี่ย รู้สึก แล้วก็เอาข้างขวาขึ้นมา อย่างเงี้ย แล้วก็ข้างซ้าย ทำอย่างนี้ก่อน ทำไปเรื่อยๆ เอาทำไป ทำไป จำได้หรือยัง ทำไปเรื่อยๆนะทำเลย รู้สึก จะสังเกตว่า เดี๋ยวจะสังเกตว่าใครขาดสติ ถ้าขาดสติมันจะลืม เห็นไหม เห็นสัมผัสรู้ทุกๆขณะไหมเวลาที่ยกแขนขึ้น ตั้งก็รู้ คว่ำฝ่ามือลงก็รู้ รู้สึกอย่างเงี้ยเห็นไหมอ่ามันจะมีสิบสี่จังหวะ นะเห็นไหมสภาพของสติมันจะรู้เองนะ เรายกขึ้นมันจะรู้สึกสบายสบายเห็นไหม อ่า ต้องมีสติทุกๆการเคลื่อนยกก็รู้ ตั้งฝ่ามือขึ้นก็รู้ เข้ามาก็รู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกที่มือ เห็นไหม เห็นความโล่งไหมในเวลาที่เราทำให้มันเป็นธรรมชาติ
หายบวมยัง หายบวมยังแม่ ไปหาหมอได้ ไปหาหมอจะได้ดีขึ้น ให้หมอตัดทิ้งเลย <laughs>
รู้สึกไหมรู้สึกตัวหรือยังทีนี้ รู้สึกโล่งโปร่งเบาไหมเวลาที่เรารู้มือขึ้น เห็นไหมสติ มันจะรู้ทุกๆระยะ ที่มือเคลื่อนไปเคลื่อนมามันจะรู้อย่างเงี้ย มันจะรู้อย่างเงี้ย อันนี้เป็นสติ ที่เราจะนำไปฝึกเวลาเราเดินเราก็รู้สึกอย่างนี้ เวลาเราหยิบจับเราก็จะรู้สึกที่มือหยิบจับขึ้นมา เห็นไหมรู้สึกที่มือหยิบจับ นี่เขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะหรือสัมปชัญญะบัพพะ มีการรู้ในกายเคลื่อนไหวไปมา กินเราก็รู้เลยนะ ดื่มน้ำเราก็จะเห็นน้ำไหลลงมันจะละเอียด มันจะเอาไปใช้ในชีวิตเราได้ มันจะไม่ค่อยลืมอะไร เวลาเราหยิบจับปั๊บมันจะมีสติอยู่ที่มือทันทีเลย มันจะไม่กังวลถึงอดีตไม่วิตกกังวลถึงอนาคตมันจะรู้อย่างนี้ นี่คือสตินะที่มันอยู่กับปัจจุบันจริงๆมันจะแก้ทุกข์เราได้ นะอันนี้คือ เราต้องไปฝึกให้มันต่อเนื่องเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้ได้ นะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนไม่ใช่มันจะเลยแล้วก็ อ่าเหลืออยู่สามนาที เหลืออยู่สามนาที เอาก็พอรู้เนาะการฝึกสติไม่ฉะนั้นพวกเราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอด ในการไปใช้ชีวิตในการไป เรียนหนังสือ มีสติ วันนี้ก็ ชั่วโมงนี้ก็ขอจบลงเนาะ ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ ก็ขอให้ไปฝึกกันให้มัน ได้ประโยชน์จากการมาที่นี่ โอ้ท่านให้ฝึกอย่างนี้อย่างน้อยๆ เชื่อว่าทุกคนจะนำไป ใช้ได้ พอระลึกได้ว่าตัวเองได้มาฝึกอย่างนี้ พอเวลาเกิดเรื่องคับขันหรือเกิดความทุกข์ความกังวลก็ มันจะเอามาใช้ จิตใจมันต้องมีที่พึ่ง มันจะระลึกหวนรำลึกนึกถึงว่าโอ้เรามาฝึกตรงนี้ พระอาจารย์ท่านแนะนำให้เราได้รู้ลม รู้ลมหายใจมันจะ ทำให้เราระงับความคิดที่ไม่ดีความกังวลต่างๆสติมันเป็นสภาพอย่างนี้เราจะได้นำไปรู้สึกในชีวิตประจำวันของเราได้สามารถใช้ได้จนตาย เข้าใจไหมโอ้จนตายตาเหลือกขึ้นเลย <laughs> สามารถนำไปใช้ได้จนตายเลย แล้วจะทำให้เราไม่ไปสู่ทุกขติด้วย นะต้อง มันจะรักษาใจเราทำแลย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมรักษายังไงฝึกอย่างนี้รักษายังไงรักษาสภาพจิตใจของเราไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว ถ้าเราไม่มีการฝึกอย่างนี้ไม่มีการระลึกรู้อย่างนี้ใจของเราจะคุ้นคิดแต่เรื่องบาป จะไหลลงแต่ทางตามคิดเรื่องรักเรื่องชังพอคิดอย่างนี้ตายไป พอเราตายล่ะมันจะไปไหนทีเนี้ยทุกอบาย เพราะใจมันมีเชื้อสิ่งใดมันก็จะไปสิ่งนั้น นี่เห็นไหมประโยชน์ของการฝึกเราฝึกอย่างนี้มันควบคุมจิตใจของเราไม่ให้เกิดอกุศล ถ้าเรารู้สึกตัวมันไม่เกิดอกุศล มันจะเป็นการเจริญกุศลแต่ถ้าเราไม่รู้สึกอย่างนี้ เราจะถูกมารครอบงำ มารครอบงำนะ ถ้าเราไม่มีสติอยู่ที่กายมารจะได้ช่องระวังให้ดี <laughs> มารจะได้ช่อง มารคือกิเลส มารคือความคิดปรุงแต่งที่มันสร้างอุปสรรคให้ตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้ นี่มันเป็นมารคอยขัดขวางคุณงามความดีของเรา มารมันจะได้ช่อง มิฉะนั้นถ้าเราฝึกอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสร้างจิตใจของเรา อย่างน้อยๆจิตใจของเราจะเป็นเทวดา เทวดาตั้งแต่ ที่มีกายเป็นมนุษย์เนี่ยเขาเรียกว่ามนุษย์สเทโว กายเป็นมนุษย์จิตใจเป็นเทวดา เพราะมีคุณธรรมภายใน นี่เราเห็นหรือยังว่าเราฝึกเพื่ออะไร ถ้าเราไม่ฝึกมันจะเป็นไปตามสัญชาตญาณ ไหลไปทางต่ำไปทางกิเลสไปทางความเศร้าหมองถ้าเราฝึก ใจของเรามันก็อย่างน้อยๆก็เป็นใจของเทวดา สูงขึ้นไปก็เป็นใจของพรหม กายเป็นกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดากายเป็นมนุษย์ใจเป็นพรหม เห็นไหม มันไปเพราะ สภาพจิตใจที่มันมีเชื้อ เรามีเชื้อของอกุศลเชื้อของบาปมันก็ไปทางต่ำนะมิฉะนั้นเรามาฝึกเพื่อจะ มาระงับอกุศล เนาะ นี่แหละให้เราเข้าใจว่าเรามาฝึก เพื่อจะเป็นสมบัติภายในจิตใจของพวกเราทั้งหลายเนาะ เอาไปใช้เด้อเอาไปใช้เนาะนี่เพลินแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นหมากิ้งนี่หมากิ้งนี่สิกับหัวเราะตรงไหนเสียงตื่นขนาด เนี่ยมันบ่งบอกถึงความเพลินนี่เห็นไหมเนี่ยถ้าเรามีสติรู้ลมเราจะเห็นเฉยๆนะ อ่าเราจะเห็นเฉยๆเห็นไหม นี่แหละ เนี่ยเห็นง่ายๆเลยนี่มันมาทดสอบนะเนี่ยนั่งกรรมฐานตั้งนานเนี่ยท่านจะมีความดีใจหรือเสียใจ <laughs> บางคนก็โอ๊ย เออบางคนก็ไม่พอใจบางคนก็พอใจเห็นไหมมันไม่ทัน อ่ามิฉะนั้นก็เอาไปฝึกอันเนาะอ่าชั่วโมงนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะก็ขอ มอบอ่า เป็นชั่วโมงต่อไปเนาะก็เอากลับเนาะพากันกลับ อ่า อาจารย์เอาใหม่ไป ต้องมีพิธีกรเลย เอาเก้าอี้มาเนาะชั่วโมงต่อไป เก้าอี้มาก็ได้ให้แม่ชีนั่งหรือจะหันหน้าไปทางนู้น วันนี้ดีกว่าเนาะอาจารย์เนาะ
เด็กๆไปเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ อาเชิญ ขออนุญาตแม่ชีค่ะขออนุญาตเบรกสักสามนาที อนุญาตให้ยืดเส้นยืดสายได้นะคะ เท้าหันไป ข้างหลัง
เด็กๆเดินทางมากราบนมัสการค่ะพระอาจารย์ พระครูวดลหรือเปล่า เด็กๆเดินทางมาจาก ร้อยเอ็ด <laughs> สงสัยเมื่อยแล้วมีผู้เข้ามาชม เรื่อยๆค่ะก็ อนุโมทนาสาธุท่านนะคะเด็กๆก็เดินทางมาไกลนะคะแล้วก็ น่าจะตื่นแต่เช้า
ยืดเหยียดก็รู้
<laughs> แล้วก็ทานข้าวอิ่มด้วยนะคะเดินทางตื่นเช้ากัน ทานข้าวอิ่มด้วย <laughs> น่ารัก
ได้เอก็รู้
เด็กๆ
ง่วงนอนก็รู้
ฝึกสติค่ะพระอาจารย์ฝึกสติ
สัตวัฒน์ครับกับพงศธรเอาเก้าอี้ให้แม่ชีสองสองตัวสิ
ชั่วโมงต่อไปก็จะเป็นแม่ชี สองท่านนะคะในการที่จะมา พูด